เอาไงกับเจ้านี่ดีอะ โยนทิ้งไปสิ มันไม่น่าขายไอ้ขยะนี้ได้หรอกนะ ก็ดีสิ โอ้ยเลยเวนเอ้ย นี่แกกล้าดียังไงมาบอกว่าแหวนแต่งงานของฉันเป็นของขยะวะ ยกโทษให้ไม่ได้ ฉันจะทำให้พวกแกต้องชดใช้ เราเจอพวกมันเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ออกจากบ้านเด็กกำพร้าแล้วไปเป็นนักผจญภัย เราทำ quest ได้โดยแทบไม่มีปัญหา ต้องขอบใจเจ้าปืน AK-47 ไม่มีปีศาจตัวไหนสู้กับ AK-47 ได้เลย แต่เป็นงี้การสร้างกองทัพก็ไม่ใช่เรื่องยาก มีคนอยู่แถวๆนี้ นั่นใครนะ เข้ามาใกล้เราโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ยังไงกัน บ้าเอ้ย เกือบลดการป้องกันแล้วสิ ไม่มีทางเป็น monster แน่ๆ มีนักผจญภัยต้องการจะโจมตีเรา กลิ่นอายหายไปแล้ว เราคิดไปเองงั้นเหรอ แต่ถ้ามันมีความสามารถในการลบกลิ่นอายแล้วก็มันจะ น่าจะฆ่าเราตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่รู้ตัวแล้ว ไม่ใช่เหรอ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ก็ ออกมาซะ ถ้ายังเงียบอยู่แล้วก็ฉันจะถือว่าเป็นศัตรู และฉันจะโจมตี เงียบ ฉันต้องคิดไปเองแน่ๆ เผื่อไว้ก่อนละกัน ยิงขู่สักนัด อย่าโจมตี เรายอมแล้ว เราไม่ใช่ศัตรู เราลบกลิ่นอายก็เพราะอยากจะแกล้งนายนะ อย่าห่วงเลยแค่ขำๆน่ะ ว่าแต่นายน่ะ สุดยอดเลยนะสำหรับมือใหม่ สัมผัสกลิ่นอายพวกเราได้ด้วย พวกนี้เป็นใครกันแน่ ดูไม่น่าใช่คนแถวนี้นะ ต้องการอะไรจากฉันงั้นเหรอ เฮ้ย ทำอะไรน่ะ อย่างที่คิดเลย แผนที่นี้มันอายุเป็น10 ปีแล้ว เรียกว่าขยะได้เลยนะ ฉันเดาว่าเธอซื้อมาจากดอฟใช่ไหมเอ่ย อย่างที่คิดเลย พวกนั้นเป็นนักต้มตุ๋นน่ะ เที่ยวขายของที่ไร้คุณภาพในราคาสูงสูง สำหรับนักผจญภัยของพวกนี้คือความเป็นความตายเชียวนะ นายควรซื้อของจากร้านค้ากิลสิ นายโดนพ่อค้านั่นหลอกเอาแล้วล่ะ พอได้แล้ว นายทำเขากลัวนะ ขอโทษทีนะ เขาคุยไม่เก่งนะ แต่เขาเป็นคนดีนะ เราไม่อยากปล่อยมือใหม่ไว้แบบนี้นะ เข้าใจใช่ไหม พวกเขาแค่ใจดีละมั้ง งั้นก็ขอบคุณมาก ทำตัวสบายๆเถอะน่า เขาเป็นนักผจญภัยนี่ ไม่แปลกที่จะระวังทุกอย่าง ไปจากนี่กันเถอะ เรามีเรื่องอยากจะถามนายหน่อย เธออยากมาร่วมทีมกับพวกเราไหมล่ะ พวกเราจะได้สอนอะไรหลายๆอย่างที่นักผจญภัยควรรู้นะนะ ทีมงั้นเหรอ เคยได้ยินมาจากกิวว่าคือ นักผจญภัยหลายๆคนที่มารวมทีมกันเพื่อทำ quest ก็ฟังดูไม่เลวเลยนะ การเข้าร่วมทีมน่ะ ทำไมถึงอยากให้ฉันเข้าร่วมล่ะ ก็ทั้งๆที่นายเป็นแค่มือใหม่แท้ๆ แต่กลับทำ quest ระดับยากๆสำเร็จได้ง่ายๆ นอกจากเราแล้วก็ยังมีทีมอื่นๆอีกเยอะที่อยากได้ตัวนายน่ะ คิดว่าเพราะสนใจในตัวนายละมั้ง และก็อีกเรื่อง พวกเราเองก็เหมือนเธอแหละ ที่ได้รุ่นพี่คอยแนะนำและคอยดูแลน่ะ การให้และได้รับคือคติของพวกเรา นั่นแหละเป็นเหตุผลของพวกเรา เธอเองก็อาจจะอยากดูแลเด็กใหม่หลังจากที่ตัวเองมีประสบการณ์แล้ว งั้นช่วยคนอื่นแล้วจะเป็นประโยชน์กับเราทีหลังงั้นเหรอ ช่วยคนอื่นงั้นเหรอ ทำเอาไม่อยากปฏิเสธเลย ก็ได้ ฉันจะเข้าร่วมด้วย เป็นอันว่าตกลง งั้นก็ให้เราแนะนำตัวอีกสักรอบแล้วกันนะ ฉันเป็นเผ่ามนุษย์ครึ่งแมว เอาเสร็จ นักผจญภัยเลเวล2 ฉันเป็นเผ่าปีศาจชื่อมิชา นักผจญภัยเลเวล2 ส่วนคนนั้นคือหัวหน้าเป็นมนุษย์เหมือนนาย ชื่อไอเคน นักผจญภัยเลเวล3 ฉันเป็นเผ่ามนุษย์ชื่อรูท นักผจญภัยเลเวล2 ยินดีที่ได้รู้จักนะทุกคน งั้นเราไปหา quest ทีมทำกันไหม ของทีมนี้ก็คือ โจมตีด้วยระเบิดเพื่อสร้างความวุ่นวายเพื่อให้พวกเขาเข้าใกล้มากพอ และคอยสนับสนุนจากไกลๆ เรารู้สึกถึงประสบการณ์ของพวกเขาได้เลย พวกเขาสอนเรื่องพื้นฐานที่ควรรู้ระหว่างตั้งแคมป์ แล้วก็มารยาทในการทักทายนักผจญภัยด้วยกัน และเราก็ดีใจที่ไม่ต้องเสียเงินหรือเวลาเลยกับการเรียนรู้เรื่องพวกนี้ มื้อเย็นที่คุณมีชาทำอร่อยมากเลย ฉันดีใจมากเลยแหละที่ได้มาอยู่กับทีมคนเก่งๆแบบพวกเขา แต่ว่าเรากลับถูกต้มตุ๋น เอาตรงๆนะ ฉันไม่คิดว่าแกจะติดกับง่ายขนาดนี้นะ ตัวแจ๋วเตือนที่แกใช้ช่วยแกไม่ได้หรอก มันคืออะไรวะไอ้คนแปล แม่นายไม่ได้สอนหรอว่าอย่ากินของจากคนแปลกหน้านะ อาวุธของแกมันเจ๋งดีนะ เลยน่าสนใจ แกรู้ไหมว่าฉันต้องกั้นขำตอนการแสดงที่ต้องแกล้งเป็นคนดีเพื่อหลอกแกน่ะนะ เราจำความรู้สึกนี้ได้ดี มันเหมือนตอนที่เราโดนบูลลี่ที่โรงเรียนในชาติที่แล้ว หลังจากผ่านเรื่องพวกนั้นมา ทำไมเราถึงยังหลงกลแบบนี้อยู่อีก เราคิดวิธีที่จะหนีออกไปจากสถานการณ์นี้อยู่ แต่ไม่ว่ายังไงอาวุธก็โดนขโมยไปหมดแล้ว เราต้องติดอยู่ในวังวนแห่งการวิ่งหนีอีกแล้ว AK-47 กับลูกโม่โดนขโมยไปแล้ว พวกนั้นหัวเราะเราหลังจากที่วางยาเรา พวกนั้นโยนแหวนของเราทิ้งไป เราเคยถูกขายเป็นทาส ยกโทษให้ไม่ได้ ขอสาบานด้วยชีวิต เราจะต้องแก้แค้นให้ได้ และอัลเซตก็อยู่ตรงหน้าเรา ได้ดูมันทำหน้าดิเหี้ยหน้าแม่งทำเมินเนี่ยหมั่นไส้วะ นี่แกจะแก้แค้นฉันโดยการทำลายธุรกิจเหรอ ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าแกอยู่ที่นี่ ฮ่าฮ่า ฉันคิดว่าคงเป็นความตั้งใจของพระเจ้าสินะ ให้การเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วแล้วกันนะ เพราะฉันจะตัดคอแกเดี๋ยวนี้แหละ คู่ต่อสู้ที่ว่องไวของรูทเริ่มลุกคืบ การต่อสู้กับคู่ต่อสู้ผู้โชคร้ายของเขาเริ่มต้นขึ้น โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับในตอนที่ อะไรวะ35นะเอ้ยไม่ใช่ดิ เออช่างมันเถอะโอเคขอบคุณครับที่รับชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับในตอนหน้าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย